สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกักตัวอยู่กับบ้านนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ทำขนมไทยๆรับประทานกันที่บ้านนะครับ นั่นก็คือถั่วดำต้มกะทิ ส่วนประกอบก็เท่าที่เห็นนี่นะฮะ มีถั่วดำหนึ่งถ้วยนะครับ กะทิกล่อง แล้วก็น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ใบเตยหอมนะครับ จะมีวิธีทำเคล็ดลับทีเด็ดยังไงที่ทำให้หอมนุ่มนวลน่ารับประทาน ติดตามครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกเราก็นำถั่วดำไปล้างทำความสะอาดสักสองครั้งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณหกชั่วโมงนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเราแช่น้ำประมาณสี่ทุ่มนะรุ่งเช้า เราก็นำมาใช้ได้แล้วครับ นี่ อันนี้ก็คือแช่ไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่สี่ทุ่มนะ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เราก็นำมาทำได้แล้วนะครับ มาต้มได้แล้วครับ จากนั้นเราก็นำถั่วดำนะที่แช่ไว้แล้วนะครับ ไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต้มถั่วดำกันครับ อ่าเราก็นำถั่วดำที่ได้นะ มาต้มนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ และเคล็ดลับสำคัญเลยนะเขาบอกว่าให้ใช้ช้อนสแตนเลสเนี่ยใส่ลงไปด้วยนะ เพราะคุณสมบัติของสแตนเลสเนี่ยมันจะเก็บความร้อน ดังนั้นดังนั้นก็จะทำให้นะประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับทำให้ถั่วดำสุกเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้มไปเรื่อยๆนะครับอ่าเคล็ดลับนี้ก็จะนำไปในการเลือกซื้อหม้อนะหม้อที่จะมาประกอบอาหารจะเห็นว่าบางทีก็จะเป็นหม้อสแตนเลสนะครับ หรือไม่ก็เป็นหม้ออลูมิเนียมนะครับ ถ้าต้องการความร้อนเร็วเก็บความร้อนมากๆก็ควรจะใช้หม้อสแตนเลสนะครับเพื่อนๆนี่ก็ได้เคล็ดลับความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวขอปิดฝาเลยนะฮะมันจะได้ระอุอยู่ในนี้ได้เร็วนะครับอ่าเมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็เปิดฝานะครับ แล้วเราคนนะครับ คนนะครับ เราจะต้องต้มถั่วเขียวอ่าถั่วดำเนี่ยให้สุกเลยนะครับ และวิธีการสังเกตว่ามันจะสุกเนี่ยอย่างไรนะครับ ก็คือเราต้องบีบบีบนะ หรือเราลองนำมารับประทานก็ได้นะครับ มันจะเละทั้งเม็ดเลยนะครับ อันนั้นคือสุกแน่นอนนะครับเพื่อนๆ นี่มันมีฟองอย่างนี้นะ เราก็ต้องไล่ฟองนะ ให้ไปอยู่ทางเดียวกันนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ไล่ฟอง แล้วเราก็ช้อนได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆ นี่นะช้อนฟองออกซะนะครับ นี่ เหตุที่เราเอาถั่วดำเนี่ยไปแช่น้ำ นะ ทั้งคืนเนี่ยก็เพราะว่า จะทำให้ถั่วดำเนี่ย มันเปื่อยนะครับแล้วก็เวลามานำมาต้มเนี่ยมันก็จะ ต้มสุกง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนำมาต้มเลยเนี่ยโอ้โหเป็นชั่วโมงเลยครับเพื่อนๆเพื่อจะสุกนะครับ เผลอๆจะไม่สุกด้วยด้วยด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆ อ่าถ้าพูดถึงปริมาณของถั่วดำหนึ่งถ้วยนะครับเวลาเรานำไปแช่น้ำแล้วเนี่ยมันจะพองโตขึ้นมานะประมาณสามเท่าเลยก็คือหนึ่งถ้วย นะเมื่อแช่น้ำแล้วจะได้ประมาณสามถ้วยเลยนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าถั่วดำเนี่ยมันเม็ดใหญ่กว่าถั่วเขียวเพราะนั้นต้องใช้เวลานานกว่าถั่วเขียวหน่อยนะครับ อันนี้ก็ สุกได้ที่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ไปรินน้ำออกนะครับแล้วพักไว้เดี๋ยวเราไปต้มกะทิกันครับ จากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไปนะครับใส่กะทิลงไป นะครับแล้วก็เติมน้ำ นะเติมน้ำพอสมควร นะครับ แล้วก็เปิดไฟนะครับ เคี่ยวให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เรานำใบเตยมาขยี้ขยี้เลยนะครับใบเตยนะครับใบขยี้ขยี้ขยี้ก่อนนะครับเพื่อให้กลิ่นมันออกนะแล้วก็ผูกมัดใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆ ผูกมัดเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ต้ม พร้อมกะทิเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้กะทิเดือดก่อนนะครับ ระหว่างนั่นก็คนกะทินะฮะ อย่าให้เดือดนานนะครับเพราะกะทิจะแตกมันนะครับ อ่าพอน้ำเดือดแล้วนะมันคนนะครับ เพราะถ้าไม่คนแล้วกะทิจะแตกมันนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นแกงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ นี่ ถั่วดำนะครับสุกต้องแน่ใจว่าสุกจริงๆก็คือบี้แล้วมันเละเลยนะครับนี่ นะเวลาบี้แล้วมันเละเลยนะครับเม็ดมันจะเละเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆแล้วรอน้ำเดือดอีกครั้งครับนี่บี้แล้วมันจะเละเลยนะครับ ป่นเลยนะครับ อ่าพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะก็ใส่สุดท้ายเลยน้ำตาลทรายขาวแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบ นะปกติก็ใส่ประมาณ หนึ่งถ้วยนี่นะฮะหนึ่งถ้วยนะครับถ้าเราใช้ ถั่วดำหนึ่งถ้วยก็ใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งถ้วยแต่ถ้าใคร ไม่ชอบหวานมากนะครับเราก็ใส่ น้อยลงนะครับน้อยลง นะครับ บางคนก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะถ้าเกิดเราใส่น้ำตาลทรายแดงเนี่ยสีสันมันจะดำออกดำๆนะครับ มันไม่น่ารับประทานนะครับเพื่อนๆ อ่ะก่อนจะยกใส่จานอย่าลืมนะครับ เกลือป่นนะใส่เกลือป่น ตัดความหวาน ความมันของกะทินะครับ ขอชิมรสชาติหน่อยนะครับ อืมชื่นใจนะครับ เดี๋ยวยกใส่จานนะครับเพื่อนๆ ก็ยกใส่จานนะครับนำไปรับประทาน ขอชิมหน่อยนะครับ อืมอากาศร้อนๆนี้หอมชื่นใจกลิ่นใบเตย สดชื่นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จะทำคลิปต่อๆไป กดตรงรูปนี้ก็ได้นะครับ นี่ตรงรูปนี้นะครับแล้วจะมีคำสีแดงๆครับว่าติดตามหรือ ซับสไครบ์ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับกิ๊บกิ๊บไปละ ไปละ ไปละ ไปละ